สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mayoo อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ Mayoo ก็จะมาทำ reaction อีกแล้วจ้าซึ่งวันนี้ Mayoo ก็จะมาทำ reaction รายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง รอบที่สองนะคะรอบแรกก็ที่เขาแข่งกันไปเนาะหลายๆโรงเรียนซึ่งรอบที่สองรอบนี้เขาจะคัดสรรแค่เอาแค่ห้าโรงเรียนเพื่อจะไปต่อสู้กันซึ่งรอบวันเอ่ออาทิตย์ที่แล้วโรงเรียนเชียงกลมวิทยาได้เอ่อประชันกับโรงเรียนจักราชวิทยานะคะซึ่งคลิปที่แล้วทำเอ่อ ทำของโรงเรียนเชียงกลมวิทยาไปแล้วซึ่งวันนี้ก็จะมาทำ reaction ของโรงเรียนจักรยาจักรจักราชวิทยาซึ่งโรงเรียนเนี้ยอ่านอ่านว่ายังไงกันแน่ซึ่งคลิปที่แล้วฉันก็พูดผิดแต่ฉันก็ไม่รู้ซึ่งพี่เป็นเคสพี่แพนเค้กที่เขาอยู่ในรายการเขาอ่านว่าจักราชฉันก็เลยเอออ๋อขอโทษด้วยนะคะถ้าดิฉันได้พูดชื่อโรงเรียนผิดก็กราบอภัยด้วยนะคะซึ่งก็มาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้โรงเรียนจักราชวิทยาได้นำโรงเรียนนำเพลงทบผัดทบสองลูกอีสานมาแข่งนะคะซึ่งไปดูกันว่าเขาจะทำคลิปออกมาเป็นยังเอ้ยไม่ใช่เขาจะทำโชว์ออกมาเป็นยังไงเฮ้ยทำไมแบบ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเริ่มเลยกันไหม <laughs> เริ่มเลยดีกว่ามันจะชักช้าเกินไปแล้ว มา มันคือจักรราชหรือเปล่าจักรราชหรือจักรไม่รู้อะ ว้าวนักดนตรีอะแม่ นักดนตรีดีมากค่ะ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
โหเสียงอะ
หนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้ง
เสียงเพราะเสียงเสียงเพราะเสียงเพราะ
สายตาระแวงพาให้ว้าเหว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ลมดึกโชยมา วิววีคงหลับฝันดีกันตล คืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เพื่อเขาบูโดภาพทำมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อม น้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเหของแม่แววมา หัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านเด
ไม่ก็ มันยังไม่มีอะไรว้าวอ่ะ แต่ก็ คืออะไรอ่ะ ระเบิดเหรอโดนระเบิดฟิลโดนระเบิดภาคใต้อะไรเงี้ย โอ้ my god
กี่ข่าวร้ายกี่หยดน้ำตามากมายที่เกินกว่าใครจะรับมัน กี่ชีวิตที่ต้องฆ่าฟันแบ่งแยกกันทำไม
โอ้ my god โอ้นี่แหละพีคแล้วพีคแล้วค่ะพีคแล้ว
เทือกเขาบูโด ภาพทำมันไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดิน
โอ้ my god
แบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมา
แบบเข้าใจอะเข้าใจตอนที่เขาไปรบอะ
หัวใจควรว่า คิดฮอ
โรงเรียนนี้นักดนตรีก็ดีอยู่เด้อว่าบะ
ดบ้านเด
โอ้ my god เสียงนักร้องเพราะมาก โอ้ my god เออขนลุกจริงๆแม่จะร้องไห้ด้วย โอ้โห อันนี้คือ อุ้ยธูปจุดจริงด้วยนะจ๊ะ เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอ่ะ โอ้โห เออจะร้องไห้ฉันเกลียบ โอ้โห โอ้ยน้ำตาคลอเบ้าเลยอ่ะทุกคน คือ ตอนแรกก็เฉยๆแบบตอนแรกก็เฉยๆที่บอกว่าแบบเออไม่มีอะไรแบบพีคตอนจบคือ มาพีคตอนจบ สุดๆตอนที่เขาสู้รบกันเสร็จแล้วก็ แบกโลงศพออกมาคือแบบ ขนลุกเลยขนลุกหนาวเพราะหนาวหรือว่าเพราะขนลุกไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คือดีมาก แต่ ไม่รู้ว่าเขาชนะหรือแพ้เนาะก็ ดีมากๆเลยค่ะโรงเรียนจักราชหรือจักรราชวิทยาก็ใคร ใครว่าใครคิดว่าโรงเรียนนี้อ่านว่ายังไงก็เมนมาบอกได้ได้ไหมอ่ะก็คืองงว่าเขาอ่านว่าจักราชหรือจักรราชก็ดีมากๆเลยค่ะก็ถือว่าดีดีเลยดีเลยตอนตอนใกล้จบอะพีคแบบพีคแบบพีคน้ำตาจะไหลเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า